สวัสดีค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ เราแต่งหน้าเจ้าสาวตอนกลางวันไปแล้ว วันนี้เราจะแต่งหน้าเจ้าสาวตอนกลางคืนนะคะ เรามาเติมกันเลย พอกลางคืนปุ๊บมันจะกลายเป็นปาร์ตี้นะคะ เมื่อปาร์ตี้มาสีสันก็เริ่มมานะคะ แล้วแต่ธีมของคุณนะว่าเขาใส่ธีมแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ ลุคนี้จะแต่งลุคต่อยอดจากตอนกลางวันมาตอนกลางคืนนะคะสำหรับเจ้าสาวที่ไม่มีเวลาเยอะนะคะ ดังนั้นให้คุณฉีดสเปรย์ก่อนนะคะ เพื่อ setting ทุกอย่างนะคะ ย้ำนะคะสำหรับเจ้าสาวที่มีเวลาน้อยนะคะ คือเราแต่งลุคต่อยอดนะคะ ถ้าคุณมีเวลาหรือว่าช่างแต่งหน้าคนอื่นมาเนี่ย คุณก็ต้องลบหน้าแล้วแต่งหน้าใหม่นะคะ เรามาเริ่มที่คิ้วก่อนก็ได้นะคะ คิ้วเราต้องจัดเต็มใช่ไหมเริ่มที่คิ้วนะคะ ให้เลือกสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ มาที่หัวเนาะ กลางคืนเนี่ยมันมืดอยู่แล้วนะคะ เราค่อยใช้ไฟมันไม่ได้จ้างขนาดนั้น นะคะคุณต้องระวังดีๆนะ เรื่องของแสงสีไฟนะคะ ตอนกลางคืนถ้าเป็นดิสโก้หรือเป็นแสงสีไฟที่แบบว่าเปิดอลังการเนี่ยไม่ได้เปิดแค่ไปแบบไฟนีออนอย่างเดียวเนี่ย คือให้คุณเลือกใช้เฉดสีที่มันเป็นเฉดสีที่แบบว่าน้ำตาลโทนน้ำตาลโทนอุ่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าสีเฉดเนี้ยมันจะผ่านไปรอดทุกครั้งนะคะสำหรับ ไฟดิสโก้นะคะ มันจะไม่เปลี่ยนสีของเรานั่นเองค่ะ ให้คุณใช้อายแชโดว์นะคะ สีเข้มขึ้น นะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับคิ้วนั่นเองค่ะ อาจจะเพิ่มความคมลงมาอีกนะคะ อาจจะไม่ตรงแล้วนะคะ อาจจะใช้ วิธีเหลี่ยม เขียนผิดเขียนถูกเขียนเกินไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าเป็นการแต่งหน้าเราสามารถลบแก้ไข ในส่วนที่ผิดพลาดได้นะคะ ตาต้องการที่จะทำให้มันโค้งนั่นเองค่ะ ให้เป็นสาวเปรี้ยวนั่นเองค่ะ ดังนั้นต้องลบตัวนี้ออกก่อน เราเติมนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราต้องการลบอยู่แล้ว เราจะต้องลบอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการลบต่ออีกนั่นเอง ใช้คอนซีลเลอร์สีเดิมหรือว่าสีอื่นก็ได้นะคะ นี่เรามาที่คิ้วก่อนเนาะ เราไม่ต้องการอะไรที่มันจำเจนั่นเองนะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนลุคของเรานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณพูดคุยกับช่างแต่งหน้าว่าคุณต้องการลุคเดิมๆหรือว่าลุคไหน แต่ว่าถ้าอยากประหยัดเนี่ยลุคเดียวจบนะคะ คิ้วได้แล้วนะคะ ตาต้องการให้มันคิ้วมันเป็นคิ้วโก่งนั่นเองค่ะ ต่อไปมาที่ตานะคะ ตาจะใช้สีอุ่นนะคะ ในการทาตานะคะ ก็คือโทนสีนี้นั่นเองนะคะ โทนที่เราใช้กลางวันแต่ขอให้มันทึบกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เริ่มเลยจ้า ถ้าจะใช้สีน้ำตาลนี้นะคะ เข้มนะคะ ปาดไปตรงนี้ สำหรับคนตาลึกนะคะ เราแค่ต่อยอดให้มันเข้มขึ้นกว่านั้นเองนะคะ ขนตาถ้าไม่พอให้เปลี่ยนเป็นแบบดราม่าขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ พอเราเติมแล้วความเข้มมันจะขึ้นมาอีก ไล่มันเข้าไปนะคะ เพื่อไม่ให้สีเรามันเปลี่ยนไปนั่นเอง เราแค่เติมสีนะคะ เราไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรเลยนะคะ เพิ่มความเข้มนั่นเอง เพราะตอนกลางคืนเนี่ยแสงไฟมันน้อย ถ้าคุณเดินออกมาเนี่ย ถ้าแสงไฟไม่ดีมันก็จะไม่เห็นอะไรเลย คุณเคยเห็นนางนพมาศไหมที่เขาแต่งอ่ะ คุณพระ ถ้าคุณเห็นกลางวันเนี้ยไปคนละเรื่องเลยนะ ถ้าคุณเห็นกลางคืนนี้แบบว่าสวยสวยวิวขาวขาว ให้คุณเพิ่มไปทีละนิดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลอะนะคะ ลบได้นะ เพิ่มความโตให้กับดวงตานั่นเอง ไล่มา ตรงนี้ด้วยนะ ให้มันมาบรรจบกันนะคะ เห็นความคมชัดหรือยังคะ เราก็ทานะคะ ไม่ได้เกลี่ยนะ ทามันไปเรื่อยๆก่อน เสร็จแล้วใช้แปรงสะอาดนะคะ เกลี่ยค่ะ หรือให้คุณใช้สีอายแชโดว์นะคะ ที่เข้ากับผิวเรานะคะ ตั้งแต่ต้นที่เราใช้เมื่อตอนกลางวันนะคะ มาเกลี่ยทับนั่นเองค่ะ หรือไม่ให้คุณใช้แป้งพับของคุณนั่นแหละค่ะ มาทาเกลี่ยออกไป เพื่อลายเพื่อความคมชัดนั่นแหละ เพื่อมันนวลเนียนนั่นเอง ยิ่งต้องสว่างก็ยิ่งทามาตรงข้างหน้าด้วยนะ อย่าลืมว่าเราตาลึกเราต้องความสว่างต้องเน้นนะคะ ใครที่ต้องความเฉี่ยวให้เฉี่ยวขึ้นไปได้เลยนะคะ โดยใช้แปรงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใช้สีเมื่อกี้นะคะ คุณเฉี่ยวได้นะคะ เจ้าสาวตอนนั้นคืนเฉี่ยวได้เลยค่ะ ใครเคยเห็นเจ้าสาวอาหรับไหม คุณพระมันแรงมันโรดคิ้วต้องเป็นแบบว่าเป็นกลีบเลยจริงๆ โอ้ ถ้าคุณคิดว่ามันเฉี่ยวพอแล้ว คุณก็หยุดนะ ใครไม่เฉี่ยวเฉี่ยวไม่พอก็ไปอีกค่ะ ไปเลย นะฮะ แต่ทั้งนี้ฉันให้ดูโครงหน้าคุณด้วยนะ เปลี่ยนจากสีน้ำตาลมาเป็นสีดำนะจ๊ะ ให้คุณกรีดนะคะ หรือว่าใช้แปรงดีกว่าเนาะ ตัวนี้มันใหญ่ ถ้าใครมีอันเล็กๆก็ใช้เล็กนะ มันใหญ่มาก ให้ใช้แปรง เกลี่ยตาจากตรงนี้ค่ะ เกลี่ยขึ้นมา เพิ่มความคมชัดและโฉบเฉี่ยวนั่นเอง ข้างล่างด้วยนะ เห็นไหมคะ ความโฉบเฉี่ยวมันเริ่มมาแล้ว ใครที่ต้องการให้มีความละมุนนี นะคะ ให้คุณใช้แปรงสะอาดนั่นแหละค่ะ เกลี่ยเข้าไป อย่าลืมนะคะ อย่าไปทาทับตรงนี้นะ เห็นไหมคะ ปัดเข้าไปให้มันเท่ากัน เกลี่ยสีทุกอย่างให้มันลงตัวนะคะ เกลี่ยไปไม่ต้องกลัว ใช้แปรงกลมก็ได้นะ เกลี่ยไปนะคะ ถ้า ลิปของคุณมันตรงนี้นะคะ กลัวมันเลอะให้คุณใช้ lip liner ไปก่อนนะ แล้วก็เติมค่ะ แค่นี้คุณก็กำลังจะกลายเป็นเจ้าสาวที่แบบร้อนแรงแล้วนะคะ ใช้ลิปสติกที่เหลือนะคะ ให้คุณมาแปะ ตรงนี้นะคะ แปะๆนะคะ เกลี่ยนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อใช้ในการเป็น blush on นะคะ พอมันจะได้สีเดียวกันนั่นเอง เป็นยังไงคะสำหรับกลางคืน เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณต้องการ glitter คุณก็ใส่ได้นะคะ glitter แรงๆยั่วๆใส่ไปเลยค่ะ แต่ควรจะเลือกสีให้มัน match กันนะคะ แล้วก็ฉีดสเปรย์ตามนั้นนะคะ แค่นี้เจ้าสาวในลุคกลางคืนก็มาเรียบร้อยจ้า bye bye.